นายกรัฐมนตรีแถลงต่อสภานิติบัญญัติครอบคลุมนโยบาย สิบเอ็ด ด้าน ขณะที่ประธานสนชก็ยืนยันเปิดให้อภิปรายและชี้แจงได้เต็มที่ ติดตามจากคุณดาวีชัยคีรีมีรายงานสดเข้ามาครับ
ค่ะคุณพิภูคุณอรการคะจนถึงขณะนี้ก็นายกรัฐมนตรีได้ใช้เวลาร่วมสองชั่วโมงแล้วนะคะในการแถลงนโยบายรัฐบาลต่อสนชค่ะย้ำว่านโยบายทั้ง สิบเอ็ด ด้านครอบคลุมทุกมิติแต่ก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเพื่อให้ประเทศเดินไปข้างหน้าได้ค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีใช้เวลาแถลงนโยบายรัฐบาลต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติตั้งแต่ สิบนาฬิกาจนถึงขณะนี้เริ่มต้นด้วยการยืนยันจะเดินหน้าตามรถแมพของคสช.ที่วางไว้โดยจะไม่นำเงื่อนเวลามาเป็นข้อจำกัดแต่จะบริหารประเทศให้เกิดการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนมั่นใจนโยบายครอบคลุมทุกมิติเพื่อวางรากฐานสร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศแต่ต้องใช้เวลาและอาศัยความร่วมมือจากทุกคนค่ะ
การทำงานการแก้กฎหมายต่างๆที่เป็นประเด็นสำคัญทำให้การทำงานนั้นมีผลสำเร็จให้มากขึ้นนะครับแต่ผมคิดว่า นโยบายที่รัฐบาลทำมาครั้งนี้น่าจะครอบคลุมปัญหาประเทศได้ทุกมิตินะครับทุกเรื่องเราทุกคนรู้แก่ใจแล้วแต่เราต้องคำนึงถึงเงื่อนไขเวลาดังกล่าวไปข้างต้นนั้นแล้วเราต้องคำนึงถึงความท้าทายที่มันจะเกิดขึ้นว่าเอ๊ะจะสำเร็จไหมหรือไม่สำเร็จจะทำได้ต่อเนื่องไหมวันหน้าแล้วเราจะสร้างพื้นฐานประเทศได้อย่างไรอันนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนต้องช่วยกันนะครับไม่ใช่รัฐบาลแต่เพียงอย่างเดียวก็คงต้องช่วยกันทั้งหมดนะครับ
สำหรับนโยบายรัฐบาลจะยึดยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศตามแนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเข้าใจเข้าถึงพัฒนายึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและความต้องการของประชาชนโดยมี สิบเอ็ด ด้านเช่นปกป้องสถาบันรักษาความมั่นคงของรัฐและต่างประเทศลดความเหลื่อมล้ำของสังคมมุ่งปฏิรูปการศึกษายกระดับคุณภาพบริการด้านสาธารณสุขเพิ่มศักยภาพทางด้านเศรษฐกิจส่งเสริมบทบาทในประชาคมอาเซียนส่งเสริมการบริหารราชการแผ่นดินที่มีธรรมาภิบาลการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบในภาครัฐและปรับปรุงกฎหมายรวมถึงกระบวนการยุติธรรมนะคะขณะที่นายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสนชระบุค่ะว่าเบื้องต้นมีสมาชิกแสดงความจำนงอภิปรายกว่า ยี่สิบ รายโดยจะเปิดให้อภิปรายได้อย่างเต็มที่รวมถึงเปิดให้ซักถามในห้องประชุมได้ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีก็จะมีโอกาสชี้แจงได้อย่างเต็มที่เช่นกันอย่างไรก็ตามนะคะพลเอกประยุทธ์ได้ให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าประชุมว่าหลังแถลงนโยบายเสร็จสิ้นแล้วจะเดินทางลงพื้นที่จังหวัดสุโขทัยเพื่อตรวจพื้นที่ประสบอุทกภัยและในอนาคตก็จะลงพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อีกด้วยค่ะ ล่าสุดนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้แถลงนโยบายรัฐบาลต่อสนชเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองนะคะโดยช่วงท้ายค่ะก็ได้มีการกล่าวขอบคุณสมาชิกนะคะแล้วก็คาดหวังว่าทุกภาคส่วนจะร่วมมือกันเพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปต่อไปได้ภายใต้กรอบเวลาที่วางไว้หนึ่งปีค่ะคุณอรการคุณพิภูคะ